ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าน้ำที่ตกข้างในโดยเฉพาะในตัวเมืองเองเนี่ย100 กว่ามิลนะครับทางเหนือที่200 กว่านะครับขณะนี้น้ำข้างในกับน้ำข้างนอกเนี่ยมาบวกกันนะครับสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับระหว่างนี้เรากำลังรอเครื่องสูบน้ำของชลประทานมาสูบเพื่อระบายออก ไม่งั้นน้ำจะท่วมที่บ้านดอนศรีเสริมตอนนี้สถานการณ์เครื่องสูบน้ำของเทศบาล2เครื่องที่ตรงต้นโพเนี่ยสูบเต็มกำลังนะ ยังน่าจะเอาไม่อยู่นะครับจำเป็นที่จะต้องปั๊มใต้ดินไปนะครับปั๊มไปก็จะไปที่บ้านภูมินทรี
ครับ
ก็เป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ตอนนี้เราปิดประตูน้ำ
ประตูน้ำปิดหมดแล้วครับ
ปิดทุกบานแล้วนะฮะ
นะครับแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้ก็คือจำเป็นต้องใช้เครื่องสูบนี้ นะครับ
ครับเครื่องสูบนี้กี่เซนนะเส้นผ่าศูนย์กลาง
ก็14 นิ้วครับ 14 นิ้วครับ
14 นิ้ว อ๋อครับเห็นว่าน้ำขึ้นชั่วโมงละ30
ประมาณ
เซนเลยเหรอเนี่ย
ชั่วโมงละ30 เซนครับ
ถือว่า มาเร็ว
ก็ 3 ชั่วโมงก็1 เมตรนะฮะประมาณ 30%
ว่าไม่เร็วเหมือนกันนะ
ก็เป็นน้ำที่มาจากทุกพื้นที่ของทางตอนเหนือครับ
ครับ
สถานการณ์น่าเป็นห่วงมากครับ